แม่ชีเจียนมาอยู่วัดป่ามะม่วงแล้วก็ได้รับมอบหมายจากสมภารให้ทำหน้าที่หุงหาอาหารเลี้ยงญาติโยม ที่มาเข้ากรรมฐาน สามเณรจ่อยได้ลาสิกขาไปก่อนหน้านั้น3 วัน จึงไม่รู้จักแม่ชีเจียน วันรุ่งขึ้นก็มีสตรีวัย70มาที่วัดป่ามะม่วงและบอกสมภารว่า จะมาขอบวชชีอยู่ที่นี่ โยมมาจากไหนล่ะ ชื่ออะไร พระเจริญถาม ฉันแม่ชีเขียวไงล่ะท่านจำไม่ได้หรือ นางบอกเหมือนคุ้นเคยกันมาก่อน แม่ชีเขียวไหน ยังไม่ทันบวชไงเรียกตัวเองว่าแม่ชีล่ะ ฉันเคยบวชชีอยู่ที่วัดมะขามเฒ่าไงจ๊ะ ที่ท่านเคยไปเรียนวิชากับหลวงพ่อสุข ตอนนั้นฉันมีหน้าที่ทำอาหารถวายพระเณรในวัด เวลาที่ท่านบิณฑบาตไม่ได้ คำบอกเล่าของนางเขียวทำให้พระเจริญนึกออกจึงว่า อ้อ จำได้แล้ว อาตมา ยังได้อาศัยข้าวโยมฉัน ต้องขอโทษด้วย อย่าหาว่าเนรคุณเลย แล้วทำไมโยมถึงได้สึกเสียล่ะ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงถาม พอดีตอนนั้น ลูกสาวฉันเขามีลูกอ่อนแล้วไม่มีคนช่วยเลี้ยง เลยมาอ้อนวอนให้ฉันสึกออกไปช่วยเลี้ยงลูก พอลูกเขาโตเขาก็บอกว่า แม่จะบวชอีกก็ได้ บังเอิญฉันก็ไม่ค่อยจะกินเส้นกับลูกเขย เลยคิดว่าบวชดีกว่า แล้วทำไมถึงไม่ไปบวชที่วัดมะขามเฒ่าล่ะคิดยังไงถึงได้มาที่นี่ ฉันได้ข่าวว่าที่นี่สอนวิปัสสนา ฉันสนใจอยากจะเรียน ก็ยังไม่รู้ว่าจะแก่เกินเรียนหรือเปล่า พูดแล้วจะหาว่าคุย ฉันยังแข็งแรงนะ ความจำก็ดี ไม่หลงลืมเลอะเลือนแต่ประการใด นางรีบบอกคุณสมบัติด้วยเกรงพระเจริญจะไม่อนุญาตให้บวช แต่ที่นี่ ไม่มีสำนักชี อาจจะไม่สะดวกสบายเท่าวัดมะขามเฒ่า โยมจะอยู่ได้หรือ ฉันก็ไม่ได้คิดว่าจะมาหาความสบายที่นี่ให้ฉันบวชเถอะจ้ะรับรองว่า จะไม่ก่อปัญหาให้ท่านอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องที่อยู่ค่อยขยับขยายทีหลัง ถ้าท่านสนใจ ฉันจะพาไปซื้อบ้านในอำเภอ เห็นว่า จะขายหลังละ 5,000 บาท ท่านลองต่อเขาดูว่าสัก 3,000 ขายไหม จะได้ซื้อมาสร้างสำนักชี นางเขียวแนะนำ งั้นหรือไกลไหมล่ะ ไม่ไกลจ้ะอยู่เหนืออำเภออินไปนิดเดียว นายอำเภอเขาย้ายเข้าบางกอก เลยบอกขายบ้าน คนเขามาดูหลายรายแต่ไม่มีใครซื้อ ทำไมล่ะแพงไปหรือ ไม่แพงหรอกจ้ะ แต่เขาคงกลัวผีแม่กาหลง เห็นว่า พอเข้าไปในบ้านก็เย็นวาบวาบ เหมือนเจ้าของเขาจะไม่ยอมขาย แม่กาหลงเป็นเจ้าของบ้านงั้นหรือ ก็ไม่เชิงจ้ะ นายอำเภอซื้อบ้านหลังนี้ไว้ แล้วไม่เคยเข้าไปอยู่ จ้างสองผัวเมียเฝ้าให้ ตอนหลังเมียตายเห็นว่าเป็นไข้ทับฤดู พอเมียตายผัวก็อยู่ไม่ได้บอกผีเมียกวน เลยหนีไปอยู่ที่อื่น นายอำเภอก็จ้างคนใหม่ไปเฝ้า กี่รายกี่รายก็อยู่ไม่ทน บางรายอยู่ได้คืนเดียวก็หนีบอกว่าผีผู้หญิงมาหลอก คงเป็นผีแม่กาหลงนั่นเอง แล้วโยมไม่กลัวหรือถ้าอาตมาไปซื้อมาสร้างสำนักชี แล้วแม่กาหลงตามมาอาละวาด โยมจะอยู่ได้หรือ อยู่ได้ฉันเป็นคนไม่กลัวผี อยู่วัดมะขามเฒ่า แล้วกลัวผีก็เสียชื่อหลวงพ่อสุขแย่สิ อีกหน่อยฉันก็ต้องเป็นผีเหมือนกัน สตรีวัย70พูดแบบปลงได้แล้ว หลังจากนางเขียวมาบวชชีอยู่ที่วัดป่ามะม่วง ก็เซาซีให้สมภารไปซื้อบ้านในอำเภอ วันหนึ่งนายหล่อมาที่วัดโดยขับรถกระบะมาพระเจริญจึงชวนไปดูบ้านโดยแม่ชีเขียวเป็นคนพาไป เมื่อท่านย่างกรายเข้าไปในบ้านก็รู้สึกเย็นว่าไปทั่วสารพาง จะว่าเป็นอุปทานก็คงไม่ใช่ท่านรู้ว่าเปรตแม่กาหลงยังอยู่ที่บ้านหลังนี้ และหวงแหนไม่อยากให้ใครมาซื้อบ้านไป หล่อนตายขณะจิตมีโลภะ จึงมาเกิดเป็นเปรตเฝ้าเรือน มาอยู่ที่นี่ทำไมล่ะโยม ไปอยู่วัดป่ามะม่วงกันดีกว่า ไปปฏิบัติกรรมฐาน จะได้ไปผุดไปเกิดเสียที เชื่ออาตมาเถอะ ท่านชักชวนด้วยจิตเมตตาอยากช่วยเหลือ ท่านอนุญาตแน่นะ ไม่ใช่พอไปแล้วก็ขับไล่ไสส่งฉัน ถ้าเป็นเช่นนั้น ฉันจะไปอยู่ที่ไหน ท่านต้องสัญญาว่า จะไม่ไล่ฉัน เสียงเปรตต่อรอง รับรองว่าไม่ไล่ อาตมาเป็นพระ จะหลอกลวงโยมให้บาปกรรมทำไม ตกลงไปอยู่วัดป่ามะม่วงกับแม่ชีเขียวนะ ตกลงจ้ะ ไปก็ไป แต่ท่านต้องไปเจรจาขอซื้อบ้านกับนายอำเภอก่อน ต่อเขาสัก 3,000 อย่างที่แม่ชีเขียวบอกนั่นแหละ ท่านเป็นพระ เขาคงยอมขายให้ เขาอยู่ที่ไหนล่ะ ท่านถามแม่ชีเขียวสิ รายนั้นเขารู้ ให้เขาพาไปพบเวลาที่นายอำเภอ มาเก็บค่าเช่านาที่อำเภออินบุรีตอนต้นเดือนนี้ เมื่อเจรจากับเปรตแม่กาหลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระเจริญจึงกลับมายังรถที่นายหล่อกับแม่ชีเขียวรออยู่ เป็นไงท่านชอบหรือเปล่า แล้วติดต่อกับผีแม่กาหลงได้ไหม แม่ชีเขียวถาม ได้ เขาบอกให้ไปซื้อกับนายอำเภอ อาตมาชวนเขามาอยู่วัดป่ามะม่วงด้วย โยมต้องสอนกรรมฐานให้เขานะ กลัวหรือเปล่า ไม่กลัวหรอกจ้ะ ฉันยินดีจะสอนให้ แต่ตอนสอบอารมณ์ฉันคงต้องนิมนต์หลวงพ่อช่วย เพราะฉันยังปฏิบัติไม่ถึงขั้นที่จะสอบอารมณ์ให้ใครได้ ตกลง อาตมาจะช่วยสอบอารมณ์ให้แม่กาหลง เสร็จธุระแล้วเรากลับกันเถอะ หรือโยมหล่อจะว่ายังไง แล้วแต่หลวงพี่เถอะครับ หลวงพี่จะกลับผมก็จะไปส่ง ถ้าหลวงพี่จะเข้าไปคุยกับแม่กาหลงต่อผมก็จะรอ นายหล่อพูดยิ้มยิ้ม ไม่คุยแล้ว หมดธุระแล้ว กลับนะแม่ชี จ้ะ แล้วเรื่องเจรจากับนายอำเภอ ฉันจะให้ลูกสาวช่วยส่งข่าว เวลาที่เขามาเก็บค่าเช่านา ที่อำเภออินบุรี แม่ชีรู้เช่นเดียวกับที่เปรตแม่กาหลงรู้ เดือนต่อมาวัดป่ามะม่วงก็มีสำนักชี แม่ชีเจียนและพรรคพวกก็ย้ายจากศาลาการประเรียนมาอยู่กับแม่ชีเขียวที่สำนักชี ยกเว้นแม่ชีก้อนทองที่ไม่ยอมย้ายเพราะมีภาระต้องสวดมนต์กับเทวดา ที่ถูกขับไล่จากสวรรค์มาสิงสถิตที่ต้นพิกุล วัดป่ามะม่วงจึงมีพระภิกษุ4รูปแม่ชี6รูป ส่วนสามเณรไม่มีเพราะสึกออกไปหมด ญาติโยมที่มาเข้ากรรมฐานได้รับความสะดวกสบายขึ้นเพราะบรรดาแม่ชีช่วยกันหุงหาอาหารมาเลี้ยงดู วันพระถัดมาก็มีแม่ชีรูปหนึ่งมาขอพบสมภารและแจ้งความประสงค์จะมาขออยู่ที่วัด ชื่ออะไรล่ะโยม มาจากวัดไหน เจ้าอาวาสถามตามธรรมเนียม ชื่อแม่ชีแดงจ้ะฉันไม่มีวัดอยู่ แม่ชีวัย50เศษตอบ อ้าว แล้วบวชที่ไหนล่ะใครเป็นคนบวชให้ ฉันบวชที่วัดไลจ้ะแต่อยู่วัดนั้นได้ไม่นาน ก็ถูกพวกชีด้วยกันมันอิจฉาและพากันกลั่นแกล้งจนฉันอยู่ไม่ได้ ฉันเลยต้องออกมาอยู่บ้านกับลูก อยู่ได้ไม่นานพวกชาวบ้านเขาก็พากันค่อนขอดว่าเป็นชีมาอยู่บ้าน ลูกฉันเขาก็อายเลยแนะนำให้ฉันมาขออยู่ที่วัดนี้ ภิกษุวัย30เศษตรวจสอบด้วยเห็นหนอ และได้รู้ว่า แม่ชีรูปนี้เป็นคนเข้ากับใครไม่ได้เพราะมีนิสัยที่น่ารังเกียจอยู่หลายประการเป็นต้นว่า ทุศีล โลภะเรื่องการกินสกปรกขี้เกียจ ขืนให้มาอยู่ที่วัดนี้ก็รังแต่จะทำให้วงแตก แต่ถ้าไม่ให้อยู่ก็จะทำให้พระศาสนามัวหมอง เพราะญาติโยมจะเข้าใจผิดว่าเป็นนักพรตก็อยู่ครองเรือนได้ ท่านจึงหาทางออกให้ด้วยการแนะนำว่า งั้นก็สึกเสียสิ จะได้ไม่ถูกชาวบ้านค่อนคอด ฉันไม่อยากสึกจ้ะ ลูกเขาก็ไม่อยากให้สึก เขาบอกว่าจะได้เกาะชายผ้าขาวฉันขึ้นสวรรค์ แม่ชีแดงลงทุนโกหกสมภารแท้ที่จริงนั้น ลูกของแกก็ไม่เต็มใจที่จะให้แม่อยู่ด้วย มันไม่แน่เสมอไปหรอกโยม ไม่ใช่ว่าเป็นพระเป็นชีแล้ว จะได้ขึ้นสวรรค์ไปเสียหมด ไปตกนรกก็มี เป็นพระเป็นชีนั้นตกนรกง่ายกว่าคนเป็นคฤหัสถ์เสียอีก ท่านพูดหมายจะสอนแม่ชีทางอ้อม แต่ฉันไม่อยากสึก จะขึ้นสวรรค์หรือตกนรก ก็ไม่อยากสึก ขอฉันอยู่ที่วัดนี้เถอะ ฉันไหว้ละ พูดพร้อมกับยกมือไหว้ ตามใจ จะอยู่ก็ได้ ที่นี่มีแม่ชีอยู่6 รูป ที่สำนักชี5 รูป ที่ศาลาการประเรียน1 รูป โยมอยู่ที่สำนักชีก็แล้วกัน จะได้ช่วยเขาหุงหาอาหาร เลี้ยงญาติโยม ได้ยินดังนั้น แม่ชีแดงก็รีบออกตัวว่า ฉันคงทำไม่ไหวหรอกจ้ะ ให้พวกสาวๆเขาทำเถอะ ฉันมันแก่จะ60แล้ว ไม่แก่หรอกโยม แม่ชีเขียว70แล้วยังช่วยเขาทำ สมภารแย้งเมื่อเห็นอีกฝ่ายแสดงความเห็นแก่ตัวออกมานอกหน้า คนเรามันไม่เหมือนกันหรอกท่าน บางคนอายุตั้ง70-80แต่ยังแข็งแรง บางคนแค่50ก็ทำอะไรไม่ไหวแล้ว อย่างฉันนี่ไง เอาเถอะ เอาเถอะ อาตมาขี้เกียจเถียงกับโยม เป็นอันว่า อาตมาอนุญาตก็แล้วกัน ส่วนจะอยู่เย็นเป็นสุข หรืออยู่ร้อนนอนทุกข์ ก็ขึ้นอยู่กับตัวของโยมเอง ท่านทิ้งท้ายไว้ให้คนฟังนำกลับไปคิด ทว่าคนเช่นแม่ชีแดงไม่ชอบคิดอะไรให้ยุ่งยาก จึงกลับไปเก็บข้าวของเครื่องใช้ เตรียมย้ายมาอยู่วัดป่ามะม่วง ข้างลูกชายกับลูกสะใภ้ก็ให้รู้สึกโล่งอก อุตส่าห์แสดงความกตัญญูด้วยการพายเรือมาส่งถึงวัด ออกปากฝากฝังไว้กับแม่ชีและสมภาร ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะกลัวว่ามารดาจะอยู่วัดได้ไม่นาน ประเดี๋ยวก็จะกลับไปอยู่บ้านตน ให้ต้องอับอายขายหน้าชาวบ้านอีก แม่ชีแดงมาอยู่วัดป่ามะม่วงได้ไม่เท่าไหร่ก็สร้างความอึดอัดเอือมระอาให้กับแม่ชี5รูป ที่อยู่สำนักชีมาก่อน ส่วนแม่ชีก้อนทองซึ่งอยู่ศาลาการประเรียนนั้นไม่สุงสิงกับใครตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติกรรมฐานและสวดมนต์เป็นเพื่อนเทวดาทุกคืน ข้าวปลาอาหารก็หุงหากินเอง ไม่ต้องให้ตกเป็นภาระแก่ผู้ใด จึงดูเหมือนว่าแม่ชีที่อายุมากที่สุดเป็นผู้มีความสุขมากที่สุดในวัด ผู้ที่หาความสุขไม่ได้เลยเห็นจะได้แก่สมภารเจ้าวัดเพราะต้องรับผิดชอบเรื่องปากท้องของพระภิกษุอีก3รูป แม่ชี6รูป ยกเว้นแม่ชีก้อนทอง ท่านได้นำสมบัติส่วนตัวที่โยมยายทิ้งไว้ให้ ออกขายเป็นบางส่วน โดยที่พี่สาวคนที่ชื่อจำแลงนำไปขาย ได้ปัจจัยมาก็เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายในวัด ท่านตั้งใจจะสงเคราะห์ทุกคนที่มาพึ่งใบบุญไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุแม่ชีหรือผู้มาเข้ากรรมฐานทั้งนี้ก็เพื่อต้องการจะใช้หนี้กรรม นับตั้งแต่บวชเป็นพระภิกษุพระเจริญมักมองย้อนกลับไปหาอดีตในชีวิตของท่านว่าช่างเลวร้ายเสียเหลือเกิน สร้างกรรมทำชั่วไม่เว้นแต่ละวัน ท่านตกลงใจแล้วว่าจะยอมชดใช้เวรที่ทำกรรมที่ก่อจะไม่ปฏิเสธทุกข้อหาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ท่านสมภารฉันเห็นจะอยู่วัดนี้ไม่ไหวแล้ว รำคาญแม่ชีแดงเหลือเกิน แม่ชีเจียนบอกพระเจริญในเช้าวันหนึ่ง แกไปทำอะไรให้ล่ะโยมถึงได้เดือดเนื้อร้อนใจนัก ท่านถามทั้งที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แกก่อกวนเข้าไปหมด ฉันทั้งอดทั้งทนจนทนไม่ไหวแล้ว เพื่อนฉันอีก3 คนเขาเลยให้ฉันมารายงานท่านสมภาร เห็นจะต้องไปหาวัดอยู่ใหม่เสียแล้ว ถ้าวัดใหม่ อยู่ไม่ได้อีกล่ะ ก็หาวัดใหม่ต่อไปอีก งั้นก็คงต้องโยกย้ายกันอย่างนี้ไปจนตลอดชีวิต โยมทำไมไม่คิดว่า เหตุมันเกิดที่ไหนก็ต้องให้มันดับที่นั่นล่ะ นี่นะ อาตมาจะเล่าให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง เรื่องจริงนะ แล้วโยมเก็บไปคิดเอาเอง คือในครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าของเราท่านประทับอยู่ที่เมืองโกสัมพี นางมาคันธิยาซึ่งเป็นมเหสีรองของพระเจ้าอุเทน เป็นผู้ผูกพยาบาทพระพุทธองค์ด้วยเรื่องส่วนตัว ได้จ้างให้คนไปตามด่าพระพุทธเจ้า พระองค์เสด็จไปที่ไหนที่ไหนก็ตามไปด่า ด่าหยาบหยาบคายๆด้วย พระอานนท์ก็สงสารพระพุทธองค์ จึงทูลให้เสด็จไปอยู่เสียที่อื่น พระพุทธองค์ก็ตรัสถามว่า ถ้าที่นั่นมีคนมาด่าอีกจะทำอย่างไร พระอานนท์ก็ทูลว่าให้หนีไปที่อื่นอีกต่อไปเรื่อยๆ พระพุทธองค์จึงตรัสกับอานนท์ว่า เหตุเกิดที่ไหน ก็ให้ดับเสียที่นั่น ไม่ต้องหนี และทรงทำนายว่า จะถูกตามด่าไม่เกิน7 วัน ซึ่งก็จริงตามนั้น เพราะพวกที่รับจ้างนางมาคันธิยามา เห็นพระองค์ไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบ พอด่าครบ7 วันก็เลิกราไปเอง แม่ชี ทำไมไม่ใช้นโยบายอย่างพระพุทธองค์ท่านล่ะ จริงอย่างที่ท่านสมภารว่าขอบคุณจ้ะที่ให้สติฉัน ที่จริงแม่ชีแดงแกทำไม่ดี บาปกรรมมันก็ตกอยู่ที่แกนั่นเอง เรื่องอะไรฉันจะไปเอาบาปมาเข้าตัวฉัน ฟังท่านสมภารแล้วฉันก็สบายใจขึ้นไม่คิดย้ายวัดแล้ว แม่ชีแดงแกทำไม่ดีอย่างไรล่ะโยม ท่านทดสอบ หลายอย่างจ้ะเป็นต้นว่าเกียจคร้านเขาตื่นทำวัดเช้ากันแกก็นอนกลนครอกครอก เขาทำอาหารแกก็เพิ่งจะตื่น แต่พอเขาทำเสร็จแกก็รีบมากินก่อนเพื่อนเลยแถมยังแอบตุนไว้ในห้องแกอีก สกกระปรกก็เท่านั้นกินเปรอะเปรอะเปื้อนเปื้อน และไม่เคยเช็ดเคยล้างพวกฉันต้องตามล้างตามเช็ดให้ทั้งที่ไม่ใช่ญาติโยม แกเห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจเลยจ้ะแต่กละก็เท่านั้น แล้วแม่ชีเขียวเขาว่าอย่างไรบ้างล่ะ เขาไม่ว่าหรอกจ้ะเขาบอกใครทำใครได้ แม่ชีเขียวซะอีกที่แก่แล้วแต่ยังช่วยพวกเราไม่เคยนิ่งดูดาย ตกกลางคืนแกก็ไปเดินจงกรมนั่งภาวนาที่ระเบียงพวกเรานอนกันแล้วแกก็ยังคงปฏิบัติอยู่ ช่างมีน้ำอดน้ำทนเหลือเกิน คำบอกเล่าของแม่ชีเจียนทำให้เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงรู้ว่า แม่ชีเขียวสอนกรรมฐานให้เปรตแม่กาหลง ที่ตามติดเรือนมาอยู่วัดนั่นเอง ครั้นจะบอกแม่ชีเจียนไปตามตรง ก็เกรงว่า จะทำให้แกกลัวจึงนิ่งเสีย คนรายงานรู้สึกอึดอัดจึงพูดขึ้นว่า ตกลงฉันจะทำตามที่หลวงพ่อเล่าให้ฟัง ฉันลาละจ้ะ พูดจบจึงกราบท่านสมภาร3 ครั้งแล้วลุกออกไป